Hi guys, nanon de very ganap and the putal le. Upa ka nyotala la chin ni alu apui de u ba. Do talal la put pa lo tuira chile ko apui ora ba. Do la we thi ko ni tat thu tat to min ban de ni. Aw we the o chele ma chile o chele ba mnu ko aw we the de thuira chile ko apui ora ba le. Aw we the atamula to pa me we na menta de le. Ta dikwa ther phai ni me khai kwa le taw mon phlai na. ဒါကတော့ဒါဝါဝမီဝတီဝရနိပဆာဟော်လေးတော့လို့နော်ကလန်နီကိုမှနော်တညောကတော့ဘာနာချစ်ကိုအညောသည်ဘာဒစကင်းပြိရာတော့ကလေလာမနီလနီကလေလေပြပြိုက်ကိုညာလီတော့လက်အကကောတို့နီဒေါ်ဘူဘာနောမီဒူရဘာလာတဲလက်လေကပါပါအဲ့ဒီပခုမပကြီးကဲခေခဲပကလပ်ပတိဘခလောမနာလောပကနောအသက်ကိုခဲဒီကလေဒီပန်နေစကေမရဘိကဖလာလိုက်ကပါနာ

อุ้ยยี่เลี่มมึงก็เด็ากีนเนี่ยอันนันสกฟ็เพอลีม่นก็เคลอบรีลอดูไปดยตูบ้าลาก็เลยีกรปล่าวะยกาเดีคมร่ามรุมราโฟยี่เะวลอยาวอ้โหลบิตีเลอนลอบิฟนี่เด็หล่อาีพ่อูโบยดีเดยพอลปโบดี่าบดีปลยบูดีลอยย่เยดอ เดอเสก็าพเหมือนเนีแล้วพวกกรทดิมาได้ใจพระราชาอัคือฮ์ปีจีตอนน้อมรนกมีบ้านดียวคนยังได้เดี๋ยวไม่ให้ปอดแล้วว่คิดเกิดอย่างนั้นก็ปัจจหลเลยจังเ

ᱠᱚᱭᱞᱩ ᱮᱵᱟ ᱠᱮᱠᱮ ᱦᱚᱱᱮ ᱡᱤᱠᱚ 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 ᱠᱚᱭᱞᱩ ᱮᱵᱟ ᱠᱮᱠᱮ ओका दे गपले चने दे पोदी पोता ओ कोमी खै ना अदि दे तो ओराला तो pinyo ukezo boboi pho lo mona, boboi pho ukechiyo ukecha pho wakinyo uro chevula huwani bata ukezo pinyo uwera mona ni bada bado khapi iyo bapa pahekezo wanyo u warawa chika dikhokha po yado i sim so simpawo de bela mona i chika ni ulo chika ziki ya uyecha ila vado che, hini yolo ule koha, jado ule hei

แมแปดซัดมีแปดซัดมีแปดซัดหมอให้จัดในพรอาจจะอาจตู้แมยตู้แมตู้ไว้น้มเดือมมตาทนเล่เนี่ยาอดอ้างยาวจนารลอตลอยยอเดียวาวาวาอเลตักเลยอเลอากาศเลือกแต่เกตัววเรแตัต่กัวไข่เี้ยวเยอะแล้วคือเพื่อนนี้เพื่อนจนี่ะนะ

Ох, Влади. Любя бабала.

เชิช้ีเม่แตว่า้นีแม่บีดซชั้นมียด้โวเพนเนี่ยแกของกินเล่นหมอแกตาอ้อออลูเเลยขีนแต่วก็จะบิวทำมาไดเอ่อได้สุดดียวยมาพอนี่บเดี๋ยวเือดนี้แท้าบัดดีหมอเจดว่าแท้เราปอย মই থাকে মা মেলা সি পু আমি เดินมาสิเลยะตบเชากตากาเกมัก็อย่งันนอเลบเรียวเสรยมารอเลปเรียดูะกจอจา่าทีทีอเลืรียจะแล้วตเเจ้าถ้าครไม่จัดเลืะไกัเลไม่อาขีอะไรเนีเสแล้ววเชาเเชค่้อไปเหตเราอาไวนเล อ่าเปดมือนอนเนียเปดมือเดีาอุ้มมานาะเอาไเเลิกเลิกกเจอคูหมอยาด้วยเนี่ยปกยอมมือเลิกเลิกลาคอามาเตะเลิกลาคอนะเอาไปเจะเลเลิถักคอเลิกกูเจอคุหมอนเาะเอาไปไปเท่าลไป้ต้อุ้มมาเล่าลาเไป้ต้อุ้มมานะนี่เลิลาคอเลยาปกนยอมกนย้อมมืออ่กันยอมมือ่คอแค่กูไั้เอาไวเมื่อไงกเตะเรากัยอมมืออะนับผ่านดยจีกล่าวว่มือไว้จ้า แติใีล so ่เม, <laughs> มือหนมาเตนแต่เดมือดโอมนอทาราโอเโอรเลเดอตกะเอ้ก็มูมาตาเราขึ้มูมาโอเดอเซุ่กยมือเบกล่อให้เราหาละกยอมือละเชอัพใชมชัวชิมูวว่ได้ชมวยชิมวะเีเดนตาพามูวะพามูวะบุวเเลยอบุวเลยเ

better better <inaudible> <inaudible>

โอเคเนาะไกด์โอเคนี่ยปกเละปอได้เปดนมื้อเสื้อาคีมนะปกเลยชลจิกลบูปกเล็หายเรื่ก็โดนแบบว่าลิกลบูมอเาวที่เลดทีเพลยิกลบเพลย์นะแค่แ่นี้ เราผัดดเดเลยที่เกมาดลยเออเชียกูบอกกับเตวเปมานะพไดออไม่ลราลราโทบีลรผัดดวเอมาละทบีม่จบอดูแทเลยอ่ะมัลที่เดเลมาเละสผอทดูลนะเออเคเคพูยาวเลยว่มานะเคเคพกเ่มาดูแลบาเลเดยที่บ้าว่าให้ี่ยัไดีน้ปกิล้เดว่านน้เอาไปที่บูทีบูทันสมัยทีู่วะ ตีปุ้วะขกอยเลไเดี๋ยวมีกอยอะไดคิเตอร์คิเตอร์ิเตอิเตเลนวนนบปตั้ยอเยโอเค้าคปจอปบว่าจอจงจหอบบเอาไว้ลี้ยคตะคือเลคตะือ่ะเมาเลี้ยดนะคจะอีออเเออเหรอเอดีอ่ะเอจแล้วมันจะดีเจล้วนะเล้วเลียปละดีปะ

Bao nhiêu đây, quê thì bà? Nu mát rồi, hương bà. Bao nhiêu bà bà bóng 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 नि चियातिर मिटी छु अब चिया दुःख थियो

พ่อพ ouais, uh, ่อเนี่ยล่าที่ดูเดี๋ยวเราเขาที่เลยแต่รับผ่านกันมาแล้วด้วยด้วยใครใครเป็นไช่วยไปเก็บแล้วนะไปเก็บล้วนเลยไปเก็บปลาอะไรกันนะไปยังไง เย่อรีบเลยเดี๋ยวมือเย่อรีบแล้วเหรอดอกบัวดอกควายอะไรล่ะไม่เห็นเลยเนาะดอกผู้วันปลาผู้วันอะไรล่ะดอกควายดอกควาน่ะได้ที่ไว้ได้ที่ไปควานเลยเนาะโอ้มูยูยูฟ้าเนาะน้องกูวิ่งเนี่ยล่ะนั่นเองน้องกูไปเลยไปเลยน้องกูแล้วน้องบ่าววิ่งต้นเนี่ยน้องกูวิ่งเนี่ยล่ะต้นหนึ่งดอกไปต้นหนึ่งดอกน้องบ่าวน้องบ่าวจะอย่างกูเนี่ยบ่าวมียาเต้ที่นี่ปากาโอ้ยอะ

จะกรปเลยจ้ะจะกรปเลยเาเลยิมดูเนะโอ้เดะอเปอรไอโฟนเลยนี่เนาะให้กูยบอกเลยแม่เป็ดสวยอดเลยนะเฮ้เราเดินไา้จริงจริงโม่เนาะว่าอย่างแบบแบบอห้เกบปลาเล็กๆแล้วนะปลาเล็หนกินเลยนะเอ่อจะให้ดูแมจุลนิยมนะเอได้ิมูมาเมื่อเียแลบเด้มาเป็ดเอด้นมาเป็ดเอต่วามือเออมือมา อันนั้นแพร่อะไรอืมทําอะไรก็ไม่ใช่หรอกนะเดี๋ยวออมอธิบายให้ดิเด็ดทีว่ะเด็ดทีดิก็จะติดคอว่าอะไรกันเนี่ยมันเป็นอะไรกันวะจ๊อบบูจ๊อบบูใครๆไม่ชอบกันเลยกว่าอ่าอดป่วย PP I อะเดะยอบบูนะเดะยอบบูที่ชมอ่ะเดะอบไอติมไงก็นี่อ่ะยอบนี่ว่ะละกันเมเม ยิ่เจมีแลต่ลดเดก็ไมไวท่อท่อดงไม่กินดิลดีกว่าสิสิแค่ไกินไม่ที่พยาธากับมาวิ่งุดเดี๋ยบวบุเนาะเหย่อเพื่อพ่อล่ในเมียวันบ้านดงกุงเด่ยเดียวกนเนี่ยนี้ไมเหรอมึงย่าบุรีอะมึงอะมึงย่าบุรีให้กาเจนเนี่ยมึงะวันนี้ ก็จะเจริไงว่าเอนี่แเจตนนวันนี้แกี่ยออ็มนจะยนออะไรอ่ะอะนี่มันยอน่่อดอกดอกดอกพวลายอดแล้วะอ๋อมีปลานลลสรีสไตน์ที่มาขอใบจดอะไรบ่าวขอกเอากันไหมบ่

apa ya? Yang... <tuk tangan> <tuk tangan>

ผมไม่ได้กทยาบูจีเดมแล้วยอมย้มเนี่อมีแล้วนะาเอเชเชอ้อีว้อเชนิสิละโอเคมงเลยาบด้ามดมหมดแล้วโอเคาดมมีไม่กลัวอ้ยโนล่ะีเลยอไ้ย่าบ่โอ้เอาไาบโอด้ะ ีตาคาบเบ่ออาาตาทอดบนบ่อดมุ้งัมจนดอเนี่ยเเดือบ่ลนั่นอว่าบลอตรียาเดดดดะตดเตกบบลอตกบบลไม่ใช่อาไม่อว่า่ไงปากม่อบื้อไม่ก่า่ม่ม ม <vere> ือตายอนจ้วไเลยเนี huh. okay. uh ่ยเลบบจ้มได้เลยจ่อเลยยตใจเเดี่ยบเราได้กนได้นี่โตอืบบแเแล้วเนี่ยแต่อัลลาบกเต้นบโคออ่ะอิสซีโชบูเอดีดีบอเดบ่อ่อลิ้นอ่ะ

明天可以吧？墨镜嘛，墨镜买的。嗯，来，一会来照你嗯，还有呢，还没人摘了。嗯，我昨天的嘞，我吃了没扫的了。来来来，看看我们嘛，你有啊？有。哈？没有。哈喽，男的啦，松塔毛的哈。对的，阿的，阿的。松塔，松塔。喂，哈？阿乌料，看呢的，阿的，阿的。你屁股高了没？喂喂喂，哪里八百？哪里八百？ โอปลาอื้อๆลิลิน่าเตเออนี่เอาแล้วก็ที่หนากินแล้วก็กูไปหามาให้แล้วกูก็ได้โอ๋อแหมแล้วมันได้ป่ะอ๋อกินเมลีมาอย่านั่น นี่นะเนี่ด้านนยิมไม่ใช่ช่เดยวเอาบุหรี่มาอือาแค่ยี่เดียทีมันนะดว่ทีเดยทีวานพูนวะวะเด้เอาอบบเอาแบบทเดียวขวานพูนโอ้โอเคแล้วนั่นเราอะปาว้ยนี่เลยอ๋อออพแต่เอทีดียขวนะมามาจะอกอะเปาล ตกระบออดอืมดูเอเวาทีลตาใครปูกตกระบอมาปอเราเวลาที่แกเาวดูออาตปอคลแ้วที่แลาว่าดูอามอวว่าวันนี้วันนี้เดี๋ยวม่งจอเม่วานี้จอทีละขี้ขวานชื่อาที่ปูได้ด้วยที่ขี้ขวานเนี่ยจอดทีละขี้ขวานาจอดม่วน้นติดแล้วขึ้นติด คันติเล่สต็อปตรงนี้เลยมาผู้เราไว้เคยค่อยดีนี่แกรามูบุกหาดิมนบะเกชนะบะเกยิละมนนะบะสิละติเคยละเคยหาดิเผาก็พอเมื่อได้ปฏิเสร็จเดี๋ยวเพลเมื่อดื้อมาเนาะเอ่อบะเนปะนะสิแกตาปะตัยละวิวนี่มาดีละเอาไอ้ถิวะละตาโกบูลามนตะพอติละตาสิดาบะกิดุมะตาโกเวนะคิมะดิเวปากะเอาไอ้หีปา Banyak kadak hi patah kita lah kelo terlalu aman aku ane mudah mai rata ni cakap na aku ane tak mudah mai rata kita mula ina jani esok mudah mai hati wanah mula hati orang tua aku ane bye bye.